ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลรอบที่ 1 ศูนย์การเรียนรู้ตำบลลาดหญ้าในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุง จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก จัดทำมุมความรู้ต่างๆ ได้แก่ มุมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และสร้างบรรยากาศให้มีความสะอาดและสวยงาม เพื่อดึงดูดความสนใจ อีกทั้งให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และพร้อมให้บริการกับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลลาดหญ้า ข้อมูลบริบทพื้นที่ตำบลลาดหญ้า สักการะหลวงพ่อสอน หลวงพ่อลำไย วัดป่าเลไลเมืองเก่า ท่าเสาเมืองขุนแผน ดินแดนประวัติศาสตร์ทุ่งลาดหญ้า ตำบลลาดหญ้าประกอบด้วย 7 หมู่บ้าน 1. บ้านลาดหญ้า 2. บ้านท่าเสา 3. บ้านทุ่งนานางหลอก 4. บ้านท่าหวี 5. บ้านจันอุย 6. บ้านท่าว่า 7. บ้านหนองแก มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย เทศบาลตำบลลาดหญ้า และองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า การประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่ตำบลลาดหญ้า อันดับ 1 อาชีพรับราชการ อันดับ 2 อาชีพเกษตรกรรม อันดับ 3 อาชีพรับจ้างทั่วไป อันดับ 4 อาชีพอื่น ได้แก่ ธุรกิจส่วนตัวเป็นต้น จุดเด่นของตำบลลาดหญ้า 1. หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน มีการทำงานร่วมกัน ผู้นำมีความเข้มแข็งและมีความสามัคคี 2. ผู้นำองค์กรชมรมต่างๆ มีความรู้ความสามารถและมีความเสียสละในการทำงานเพื่อส่วนรวม 3. มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในทุกพื้นที่ 4. ประชากรในพื้นที่ให้ความร่วมมือ และสนับสนุนในการพัฒนาท้องถิ่น จากการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ทำให้การขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่การปฏิบัติในพื้นที่ของตำบลลาดหญ้า ผลการดำเนินงานมีประสิทธิภาพขึ้นทุกปี ครูกศน.ตำบลลาดหญ้าดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกร.ตำบลลาดหญ้าได้กรอกข้อมูลครบทั้ง 11 ข้อ และมีการแก้ไขข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งรายงานผลต่อผู้บริหาร ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล สกร.ตำบลลาดหญ้า ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสำรวจความต้องการของประชาชน ตามสภาพปัญหาและความต้องการ อย่างแท้จริง และมีการจัดประชุมคณะกรรมการกศน.ตำบลลาดหญ้า เพื่อร่วมวิเคราะห์ข้อมูล โดยการ SWOT Analysis เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลลาดหญ้า และลงสู่การปฏิบัติ จากนั้นมีการจัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานอย่างครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำวิเคราะห์ศักยภาพผู้เรียน จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มแจ้งให้นักศึกษาทราบ ให้นักศึกษาสมัครเข้าเป็นสมาชิกรายการ ETV คิดเป็น100%มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนโดยการเยี่ยมบ้าน จัดทำบัญชีลงเวลาครูและนักศึกษา จัดรายงานการประเมินคุณธรรมนักศึกษา และจัดทำวิจัยในชั้นเรียนจำนวน1เรื่องเพื่อแก้ปัญหา นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นอย่างน้อย 2 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 66.67 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 73.60 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมายตามแผนจำนวน 25 คน ผลการดำเนินงานจัดได้จำนวน 40 คน ดำเนินการจัดกลุ่มสนใจจำนวน 4 กลุ่ม รูปแบบชั้นเรียนจำนวน 1 กลุ่ม กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายตามแผนจำนวน 6 คน ผลการดำเนินงานที่จัดได้จำนวน 20 คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายตามแผนจำนวน 5 คน ผลการดำเนินงานที่จัดได้จำนวน 15 คน กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายตามแผนจำนวน 3 คน ผลการดำเนินงานจัดได้จำนวน 4 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตร กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาตนเองที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ต้องการสร้างรายได้ คิดเป็นร้อยละ 40 ต้องการต่อยอดอาชีพเดิม คิดเป็นร้อยละ 15 ต้องการได้รับการพัฒนา คิดเป็นร้อยละ 5 ต้องการมีอาชีพ คิดเป็นร้อยละ 10 ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 30 กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ต้องการพัฒนาตนเอง คิดเป็นร้อยละ 25 เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 75 กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน พัฒนาตนเองและครอบครัว คิดเป็นร้อยละ 3.3 เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 66.7 กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้องการสร้างรายได้คิดเป็นร้อยละ 25 เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 75 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสกร.ตำบลลาดหญ้า จำนวน 480 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน บ้านหนังสือชุมชนบ้านท่าเสาจำนวน 158 คน บ้านหนังสือชุมชนบ้านทุ่งนานางรอกจำนวน 169 คน บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองแกจำนวน 172 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน 120 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุจำนวน 85 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาจำนวน 50 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย สกร.ตำบลลาดหญ้าดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ผลการดำเนินงานที่จัดได้จำนวน 7 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกร.ตำบลลาดหญ้าจัดทำ MOU ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้าเพื่อดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้าขอความอนุเคราะห์ ครูและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกร.ตำบลลาดหญ้าดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนและโครงการสำคัญประจำปีงบประมาณ 2567 เช่น โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการพิเศษต่างๆ ตามนโยบายเร่งด่วน นโยบายและจุดเน้นของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานจำนวน 14 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สกร.ตำบลลาดหญ้าดำเนินการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี เรื่องการติดตามนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โดยใช้กระบวนการดำเนินงานที่มีคุณภาพ PDCA ส่งผลให้นักศึกษาเข้าสอบ 100% ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ครูกศน.ตำบลลาดหญ้าได้รับมอบหมายงานอื่นๆ นอกเหนือจากหน้าที่หลัก ผลการดำเนินงานจำนวน 8 กิจกรรม
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งเรามีรายวิชาที่ลงทะเบียนในภาค อย่างนี้ แล้ววันนี้นอกเหนือจากเนื้อหาที่ครูจะสอน ก็จะเป็นเกมที่สอดแทรกนะคะ ที่ให้นักศึกษา รวบรวมคำถามต่างๆ ที่เกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเกมที่เรานำมาใช้วันนี้ก็คือเกมบุ๊กเก็ตนะคะ คล้ายๆกับเกมอะไรคะ คาฮูที่เราเคยเล่นกันนะคะ ตอนนี้นักศึกษาสแกน QR code เข้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอาชูโทรศัพท์ขึ้นหน่อยค่ะ นักศึกษาชูโทรศัพท์ขึ้นเอา ทุกคนเข้าแล้วแล้วก็ตั้งชื่อแล้วนะคะ ตอนนี้มีนักศึกษาที่เข้ามาทั้งหมด 25 คนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันคำถามนะคะ จะมีทั้งหมด 20 ข้อ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมที่เรานะคะตอบเลือกคำถามแล้วก็ตอบคำถาม ก็จะมีความสนุกสนานตรงที่เวลาที่นักศึกษาตอบได้นะคะ สามารถที่จะขโมยคะแนนเพื่อนแล้วก็มีการเก็บเหรียญเหมือนที่เราเล่นในเกมนะคะ วันนี้ทำให้เราอ่ะก็เหมือนเล่นเกมไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะคะ นักศึกษาพร้อมยังคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครูสตาร์ทเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ นักศึกษาจ้องที่มือถือตัวเองเลยค่ะ ใช้ทั้งหมดดูที่มือถือหน้าจอมือถือตัวเองนะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเข้าสู่ เกมที่เราจะสอดแทรกเรื่องของวิชาเศรษฐกิจพอเพียง จ้องที่จอมือถือตัวเองเลยนะคะ บนจอนี้ไม่ต้องจ้องเพราะเราต้องใช้ที่มือถือตัวเองนะคะ เวลาตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะนานเกือบนาทีแล้วนะคะ รอสักครู่ค่ะ